กองทัพภาคสองรายงานปะทะเดือดทหารกัมพูชาดับ หนึ่งร้อย ศพที่ภูผี Facebook Page กองทัพภาคสองโพสต์ว่า สปกทพสอง สรุปสถานการณ์การสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลา สิบหก นาฬิกา ตามที่เกิดสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่สอง สรุปผลการปฏิบัติที่สำคัญดังนี้ สถานการณ์การสู้รบ กลยุทธ์ฝ่ายตรงข้าม ยังคงพยายามใช้กำลังทหารราบ เข้าประชิดกำลังฝ่ายเรา เพื่อพยายามเข้าโจมตีหลักในพื้นที่ช่องบก ซำแต่ ภูมะเขือ ช่องตาเท่า ปราสาทตาเมือน และปราสาทตาควาย โดยมีการยิงด้วยอาวุธยิงสนับสนุนอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ พื้นที่ช่องบก มีความพยายามที่จะยึดเนิน สี่หกเก้า พื้นที่ช่องอานม้า ปรับกำลังเข้าควบคุมพื้นที่ การปะทะเบาบางลง พื้นที่ซำแต่ยังคงมีการโจมตีด้วยอาวุธยิงสนับสนุนด้วยรถถังและปืนใหญ่ พื้นที่สัตตโสม ฝ่ายตรงข้ามได้รับความเสียหายอย่างหนัก พื้นที่เขาพระวิหารมีการปะทะอย่างต่อเนื่องบริเวณวัดพระแก้ว พื้นที่ภูมะเขือมีการดำเนินกลยุทธ์เพื่อยึดพื้นที่สำคัญให้เกิดความได้เปรียบอีกฝ่าย พื้นที่เนิน สามห้าศูนย์ ถูกทำลายด้วยอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายเรา พื้นที่ปราสาทตาควาย อพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ถูกอาวุธยิงสนับสนุนจากฝ่ายเราไม่สามารถดำเนินการเข้าตีต่อฝ่ายเราได้ พื้นที่ปราสาทตาเมือนทม อพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายเราสามารถสกัดกั้นการเข้าฝ่ายตรงข้าม ถอยกลับไป สถานะปัจจุบัน ฝ่ายตรงข้ามเสียชีวิตที่พื้นที่ภูผีประมาณ หนึ่งร้อย นาย การอพยพประชาชน สนับสนุนส่วนราชการจังหวัดในการอพยพประชาชนจากพื้นที่เสี่ยงภัยไปยังพื้นที่รวบรวมพลเรือน พื้นที่ตอนในทั้ง สี่ จังหวัดอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมียอดรวมประชาชนอพยพเข้าพื้นที่รวบรวมพลเรือนแล้ว หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน ผลกระทบต่อประชาชน พื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ปัจจุบันยังไม่มีการรายงานพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเพิ่มเติม ตำบลตาเมียง ตำบลบักได และตำบลจีกแดก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ มีกระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่ ตำบลศรีวิเชียร อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกในพื้นที่ มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย สี่ หลัง และตำบลรุง ตำบลเมือง และตำบลหนองย่าลาด อำเภอกันทรลักษณ์ จังหวัดศรีสะเกษ กระสุนปืนใหญ่ตกในพื้นที่ การช่วยเหลือประชาชน จัดจิตอาสาพระราชทาน ดูแลและช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ สี่ จังหวัด เพื่อดูแลและช่วยเหลือประชาชน พร้อมทั้งตั้งโรงครัวพระราชทาน เจ็ด จุด รถครัวสนาม แปด จุด ประกอบอาหารเพื่อดูแลประชาชนผู้อพยพ จำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน กล่องเปอร์มื้อ รวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นสองพัน กล่องเปอร์วัน ขอความร่วมมือประชาชนดังนี้ หนึ่ง ขอให้ประชาชนงดเว้นถ่ายภาพ บันทึกวิดีโอ เผยแพร่ หรือแชร์ข้อมูลการเคลื่อนย้ายของกำลังพล ยุทโธปกรณ์ เส้นทางปฏิบัติการ ความเคลื่อนไหวของฝ่ายความมั่นคง เพื่อป้องกันการบิดเบือนข้อเท็จจริง สร้างความสับสน ตื่นตระหนก สื่อสารข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งอาจตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดี สอง ให้ประชาชนระวังข่าวปลอม Fake News ซึ่งปัจจุบันมีการเผยแพร่ในสื่อโซเชียลเป็นวงกว้าง ขอให้ตรวจสอบแหล่งที่มาของข่าวสารให้ดี และพิจารณาเชื่อถือจากแหล่งที่มาที่เป็นทางการ สาม ปัจจุบันเกิดการปะทะตลอดพื้นที่ตามแนวชายแดน จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดสุรินทร์ จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัย ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ตามแนวชายแดน